สวัสดีค่ะ ดิฉันนิภาสุพินพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ เมย์เรียนจบจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะคะ สาขาการบัญชี ตอนนี้เมย์ก็ทำงานบัญชีอยู่ที่สำนักงานบัญชีนะคะ แล้วก็อาชีพเสริมของเมย์ตอนนี้ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายปลากัด จุดเริ่มต้นที่เมย์มาเริ่มค้าขายปลากัดนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเห็นพ่อเลี้ยงปลามาตั้งแต่เรายังเล็กเลยนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าเราก็เห็นมันอยู่ทุกวัน ซึ่งคุณพ่อของเมย์ก็คือลุงอาปลากัดทองปากน้ำนะคะ ตอนนี้พ่อเขาอายุมากแล้วนะคะ ก็อยากจะมาช่วยพ่อในส่วนตรงนี้มากขึ้น แล้วอีกอย่างก็เป็นงานเสริมของเราได้ การค้าขายปลากัดก็คือไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบว่าใช้เวลามาก หน้าที่ของเมย์ก็คือทำการตลาดให้คุณพ่อนะคะ ปกติเมย์ก็จะกลับบ้านมาจากที่ทำงานเงี้ยตอนเย็นแล้วเราก็จะมาดูปลาแล้วว่ามีปลาตัวไหนสวยมั่งเราก็จะจับมาถ่ายรูปทุกวัน แล้วก็โพสต์ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเบต้า ดอท คอม นะคะ หรือไม่ก็เป็น Facebook ปลากัดทอง Facebook Fanpage แล้วก็จะเป็น Instagram ซึ่งสามารถ follow ได้ที่ Golden Betta ซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ที่แพร่หลายในตอนนี้เราสามารถติดต่อกับลูกค้าได้โดยตรงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ หลังจากที่เราแชร์รูปต่างๆนะคะ ผ่านทางสื่อออนไลน์ feedback กลับมาก็เป็นผลดีมากก็คือหนึ่งนะคะช่วยให้คนรู้จักเรามากขึ้น รู้จักเราได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยสองก็คือเป็นการเพิ่มยอดยอดขายนะคะ ช่วยคุณพ่อได้เยอะมากซึ่งปัจจุบันนี้คุณพ่อก็หันมาศึกษาแนวทางการขายออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถคุยกับคุณพ่อผ่าน Instagram หรือทาง ไลน์ เดี๋ยวนี้คุณพ่อก็จะเอากล้องนะคะมาถ่ายรูปเองแล้วก็ส่งให้ลูกค้าทาง ไลน์ นะคะ ทาง Instagram ก็จะซื้อขายกันง่ายขึ้นนะคะ สมัยนี้เนี่ยการค้าขายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันซื้อง่ายขายคล่องนะคะ เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีตรงนี้ค่ะมาช่วยในการค้าขายมากขึ้น
The stars come out, out, out.
The stars come out, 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 out.
สวัสดีค่ะ ชื่อนวพร มาตะโกค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านค่ะ
Out, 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 out. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe.
ชื่อฟาร์มนะคะ อานัทเบต้าค่ะ คุณพ่อเป็นเจ้าของฟาร์มชื่อนายอานัทมาตะโกค่ะ ทำมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องปลากัดโดยตรงนะคะ ก่อนที่จะมาช่วยคุณพ่อ เอ่อ ในเรื่องของปลากัดเนี่ย ก็จบจาก อ่า มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ สาขาบริหารการจัดการทั่วไป แล้วก็ทำงานประจำ อ่า เกี่ยวกับสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะที่ว่า อ่า เราทำงานแล้วเราก็อยากจะมีรายได้เพิ่ม ก็คือไปลงทุนกับ ลงทุนกับเพื่อนอะค่ะ คือขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด ขายได้สักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ มัน มันกลับบ้านดึก แล้วก็พ่อเห็นว่าเราเหนื่อย อ่า ยกของคนเดียว อะไรเงี้ย เขาก็เลยมาเกริ่น ๆ กับเราว่า ลองมาช่วยพ่อขายปลากัดดูไหม อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นก็บอกตรงอะค่ะว่าไม่ ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องปลากัดเลย ทุกครั้งที่ว่าเข้าบ้านหรือ อะ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องปลากัดเนี่ย เรามอง มองแล้วเรามองแบบก็แค่ปลา ไม่ได้มองว่า ว่ามันจะโต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนวันหนึ่งเรา เราลองเปิดใจ แล้วก็ อ่า เข้ามาสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของปลาดู แล้วพอเราได้ไปเจอสังคมของคนที่เขาเลี้ยงปลาจริง ๆ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันกว้าง แล้วก็มัน มันก็ใหญ่มากด้วยอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราใช้ อ่า สิ่งที่เราเรียนมาทางด้านการตลาดก็ ก็เรียน ทางด้าน อ่า คอมพิวเตอร์ ทางด้าน ทางด้านการเงิน อะไรเงี้ย ซึ่งรวม ๆ แล้วเรา เราลองมาทำดู เราก็รู้สึกว่ามัน มันสนุก
I'm glad you.
การแบ่งเวลาในการทำงานค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหลังเลิกงานอะค่ะ พอหลังเลิกงานช่วง ห้า โมงไปอะค่ะ จนถึงอีกวันหนึ่งอะค่ะ นั่นคือเวลาทำงาน แล้วทุกครั้งที่ลูกค้าตอบรับมา อ่า ถามหาออร์เดอร์ เราก็รู้สึกมีความสุขกับการกระตือรือร้นที่เราจะหา อ่า เขาเรียกอะไรนะ ความสุขเล็ก ๆ ให้กับลูกค้า ทุกครั้งเวลามีคนถามว่า "ว่านทำอะไรอะ ขายอะไรอะ?" เราก็บอกว่า "อ๋อ บริการส่งความสุข" เขาก็ต้อง คืออะไรอะ บริการส่งความสุข เราก็เลยเอารูปให้เขาดู อ๋อ มันเป็นปลากัด แล้วเขาก็ไม่ บางทีก็ไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ ทำให้เรารู้สึกว่า เออ บางทีวัยรุ่นหรือคนบางกลุ่มที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องกับปลา เขาก็จะมองว่าปลากัด ก็อย่างเช่น พวก เอามากัด แต่อันเนี้ยมันเป็นปลาสวยงามที่เขาพัฒนาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจเล็กๆกับการที่ว่าเวลาเราพูดหรือว่าคุยกับคนที่ที่เขาสนใจเรื่องปลากัดอะ เรารู้สึกว่าเราเราภูมิใจมาก แล้วก็เป็นปลาของเราเองด้วย แล้วเวลามีคนชมว่าปลาเราสวยเราก็ ดีใจค่ะ ว่าก็อยากฝาก คนรุ่นใหม่อะค่ะว่าอย่าทิ้ง อ่าสายพันธุ์ปลากัดนะคะ เพราะว่าเรามีต้นทุนที่อยู่แล้ว อย่างเช่นว่านะคะ ที่ว่าช่วยสืบสานต่อจากงานของพ่อแล้วก็ต่อยอดให้กับปลากัดของเราอะค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆคนที่สนใจปลากัดยุคใหม่อะค่ะ ให้มาช่วยกันอ่าเพาะเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ ว่านกับพ่อเองก็ วางแผนไว้อะค่ะว่าในอนาคตเราก็จะพัฒนาคุณภาพสินค้าค่ะแล้วก็ อ่าคุณภาพปลาออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ ถ้าส่งออกได้ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดต่อไปอะค่ะ